สวัสดีครับ รังบอนคอนหวันนะครับ วันนี้ผมได้รื้อกระถางเมืองเกาะเกร็ดนะครับ เขายุบตัวไปนะครับ ก็เลยจับมาทำการรื้อดูนะครับ พบว่าเจอหัวที่ใหญ่มากเลยครับ
Oh no!
แล้วก็ยังมีเขี้ยวเต็มไปหมดเลยนะครับ หนึ่ง สอง สามนะครับ แล้วก็มีเล็กๆอีกประปรายนะครับ ขนาดนี่ใหญ่ เท่ากับไข่ไก่เลยนะครับ ผมเอาไข่ไก่มาเทียบให้ดูนะครับ ขนาดพอๆกันเลยครับ ใหญ่กว่านิดๆนะครับ เมืองเกาะเกร็ดของรังบอนคอนหวันเรานะครับ เนื่องจากว่า ต้นนี้นะครับเขามีอายุ ที่มากแล้วนะครับ น่าจะประมาณ สักแปดเดือนได้นะครับ เจ็ดแปด เดือน ตอนหน้าหนาวไม่ได้ยุบครับ เพิ่งจะยุบไปเมื่อประมาณเดือนที่แล้วนะครับ ยังไม่มีกิ่งหรือหลอดใหม่แทงออกมา คงเป็นเพราะว่าเขาไปสะสมไว้ที่หัวนะครับ หัวขนาดนี้นะครับผ่าได้หลายร้อยชิ้นเลยนะครับ แต่ว่าผมจะยังไม่ผ่านะครับ ผมจะ เอาเขี้ยว ออกไปปลูกก่อน นะครับแล้วก็จะปลูกใหม่ทั้งหัวนี้เลยนะครับ เรามีทางเลือกได้หลายทางนะครับคืออีกทางหนึ่งก็คือเราผ่าทั้งหมดเลย ผ่าเพื่อขยายทำจำนวนทั้งหมดเลยนะครับ แต่ว่า ผมได้ผ่าไว้ชุดหนึ่งแล้วนะครับผมก็เลยจะยังไม่ผ่า หัวนี้ในตอนนี้นะครับ ก็จะรอให้ชุดนั้นนะครับโตออกมาก่อนนะครับ ส่วนหัวนี้นะครับผมจะผ่า เอาเฉพาะเขี้ยวออกมาปลูกนะครับและหลังจากนั้น ผมก็จะปลูกใหม่ทั้งหัวเลยครับ การที่เขาหัวใหญ่ขนาดนี้นะครับเป็นเพราะว่าเขามีอายุที่ได้ถึงเวลาแล้วนะครับ อืมจริงๆแล้วนี่ แทบจะไม่มีสูตร ไหนเลยนะครับสำหรับการเร่งหัว บางคนเขาก็ใช้อินทรีย์ หรือบางคนใช้เคมี เอ่อเพื่อช่วยเร่งหัว ของพืชนะครับ แต่สำหรับผมแล้วเนี่ยผมไม่ได้ใช้เลยผมใช้เวลาอย่างเดียวเลยครับ เราก็จะได้ หัวที่ใหญ่โตมาก หัวไซส์ขนาดนี้เนี่ยสามารถผ่าได้เผลอๆถึงสามร้อยชิ้นเลยนะครับ แต่วันนี้เราจะมาตัดแต่เขี้ยวไปก่อน ผมก็จะใช้มีดโกนนะครับ หั่นช่วงเขี้ยวเนี่ยออกมาเลยครับ หนึ่งชิ้นนะครับ หั่นทั้งหัวทั้งเขี้ยวออกมาอย่างนี้เลยครับ ชิ้นที่สองครับ ชิ้นนี้ก็เหมือนกันนะครับ หั่นออกมาเลย ได้แล้วครับ แล้วหลังจากนั้นนะครับก็ จะใช้ปูนแดงนะครับ ป้ายที่แผลเขาไว้นะครับ เพื่อ กันเชื้อรานะครับ เอาปูนปิดแผลไว้ ทิ้งไว้ให้แห้งอย่างนี้นะครับแล้วก็ผมก็จะเอาลงปลูกใส่กระถางเลยครับ ส่วนเขี้ยวนะครับ ผม จะยังไม่ปลูกเลยนะครับ ผมจะ ทำเหมือนกับตอนเรา ผ่าหัวนะครับ ผมจะอบไว้ ใน หินภูเขาไฟก่อนนะครับ เพื่อจะรอดู รากนะครับรอให้รากเดินนิดนึงนะครับแล้วถึงจะนำลงปลูกครับ ก็จะเอา ชิ้นเขี้ยวนะครับ มาทาไว้เหมือนกันนะครับ ทาปูนแดงนะครับ ทาก็ได้ไม่ทาก็ได้นะครับบางคนก็ไม่ทานะครับ แล้วผมก็จะนำ ชิ้นเขี้ยวนะครับ ปลูกลงไป บนหินภูเขาไฟนะครับ วางในลักษณะให้ตั้งตรงลงไปอย่างนี้นะครับ พยุงพยุงไว้ให้ตั้งหน่อยนะครับเอาเขี้ยวขึ้นนะครับ จากนั้นก็อบไว้ก่อนครับ หินภูเขาไฟนี่ล้างทำความสะอาดก่อนนะครับ แล้วก็ เอาน้ำออกให้หมดนะครับ จากนั้นแล้วครับผมจะอบไว้อย่างนี้ก่อนนะครับ แล้วเดี๋ยวเรามาตามดูกันอีกทีนะครับว่า จะใช้เวลากี่วันนะครับจะงอกออกมายังไงจะมีราก หรือมียอดออกมานะครับ ใช้เวลาประมาณกี่วันนะครับ ที่ทำแบบนี้ก็คือเพื่อจะทำให้ดูว่า รากเขาจะออกมา ให้เราเห็นความเปลี่ยนแปลงนะครับ ปกตินี่ก็ปลูกไปเลยก็ได้นะครับแต่ว่าครั้งนี้นี่เราอยากจะดูความเปลี่ยนแปลง พัฒนาการของเขานะครับก็เลยอบ ส่วน หัวนะครับผมปลูก ลงไปทั้งหัวอย่างนี้เลยนะครับก็หลังจากที่เราเตรียมดินไว้ในกระถางเรียบร้อยแล้วนะครับ เราก็ ปลูกเลยครับขุดหลุมหน่อยๆนะครับ แล้วก็วางนะครับแล้วก็กลบ ให้ ยอดโผล่มาหน่อยๆแบบนี้นะครับ เราก็รดน้ำนะครับ แล้วก็จะวางไว้ในตู้อบหรือจะวางข้างนอกที่มีถาดรองน้ำก็ได้ครับ ฝากติดตาม YouTube Channel รังบอนคอนหวันด้วยนะครับ จะมีเรื่องราวเทคนิคการเลี้ยงบอนสีนะครับ เพื่อมาแชร์ประสบการณ์ หรือแบ่งปันความรู้นะครับ หรือทดลองทำให้ดูแบบจริงๆเลยนะครับ ฝากติดตามเพจ Facebook รังบอนคอนหวันด้วยครับ จะมีบอนสีจำหน่ายที่เพจ Facebook นะครับ ลองเข้าไปชมเลือกบอนสีสวยๆที่ท่านชอบได้ที่เพจ Facebook รังบอนคอนหวันนะครับ สวัสดีครับ